이렇게 준비를 했, 해봤습니다.
โอ้โห ต้องบอกว่านี่เป็นคลิป lilifilm ที่ทำลายล้างที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วหรือเปล่าคะทุกคน ก็ลิซ่าค่ะแนะนำครอบครัวตัว L หมดทั้งบ้านเลย ก็มาให้เห็นกันครบเลยนะคะ ลีโอ ลูก้า ลิลี่ ลูอิส แล้วก็เจ้าตัวป่วนเลโก้ด้วยค่ะ เอาใครชอบตัวไหน และที่สำคัญนะคะที่แอดชอบมากเลยก็คือ นอกจากได้เห็นน้องอยู่กับไอ้เจ้าเหมียวนะทั้งห้าตัวแล้วนะคะ ก็ยังได้เห็นบ้านของน้องด้วยดูสิ มุมห้องครัวแบบนี้นะคะ โต๊ะทานข้าว ห้องนั่งเล่นว่า เออ มันเห็นบรรยากาศว่าน้องเนี่ยนอนอยู่บนโซฟาตรงนั้น แล้วก็ดูซีรีส์ที่น้องชอบ มีพาไปดูค่ะ ถาดฉี่ของเจ้าเหมียวด้วยนะ ถาดฉี่ถาดอึอึนะคะ ก็ลิซ่าก็ขำค่ะ นับไปนับมา โอ้โห มันมีหลายถาดจัดนะ เรียงกันเป็นคอนโดเลยนะคะ แถมยังนี่นะคะ แอบเห็นด้วยเป็นเหมือนตู้ใช่ไหมคะ เก็บของสะสมของน้องด้วยล่ะค่ะ ก็ได้เห็นบรรยากาศบ้านของลิซ่าแบบเต็มๆเลยเนาะ ก็ทำให้หลายคน เออ นึกออกว่า เอ๊ะ วันหยุดนะ น้องใช้ชีวิตยังไง อยู่ยังไง ชอบอะไรนะคะ แล้วก็นี่แหละ ปลอกหมอน Hermes ใช่ไหม ที่ขายเกลี้ยงโซเอาไปแล้วด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีความป่วนค่ะของเจ้าเหมียวนะคะ นี่เจ้าเลโก้น้องเล็กสุดที่ทำลายฉากของแม่ลิสด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้าเหมียวตัวอ้วนอีกหลายตัวเลยที่แฟนๆแซวว่าลิซ่าอยู่บ้านยังแบกกระสอบข้าวสารเลยเหรอ ที่ไหนได้ค่ะ แต่ละตัวนี้อ้วนตุ๊บป่องไปหมดแล้วนะคะ เลี้ยงดีอ่ะพูดได้คำเดียวค่ะ
항상 제 냥이들이랑 같이
ลิซ่าก็ออกมาบอกนะคะว่าคลิปนี้ตั้งใจมากๆเลย เพราะว่าเหมือนบิงเนี่ยบอกว่าอยากจะเห็นฉันอยู่บ้านใช่ไหม อยากจะรู้ว่าฉันอยู่บ้านทำอะไร ตอนเล่นกับเจ้าเหมียวเป็นยังไงนะคะ ลิสก็เลยบอกว่าก็เลยถ่ายทำให้ดูตั้งใจเต็มที่เลยนะคะ อยากให้ lilifilm เนี่ยมีมากกว่าแค่คลิปเต้นเท่านั้น แต่ว่าก็จะได้เห็นคลิปประจำวันของฉันด้วย อยากให้ทุกคนรอติดตามคลิปถัดไปนะคะ ลงแค่หลักนาทีนะ คนดูยอดแสนกำลังพุ่งทะยานขึ้นล้านแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ อ่ะ ลืมบอกนะคะ ที่สำคัญเปิดหน้าผากรีวิวเหมียวด้วยนะคะ วันนี้เปิดหน้าผากพันล้านแล้วจ้านะคะ เพราะว่าผมหน้าม้าน้องยาวจนสามารถแสกไปข้างๆได้แล้วด้วย คิดว่าคงถูกใจหลายๆคนนะคะ เปิดโง่เฮงขนาดนี้รับทรัพย์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Apinews ไปก่อน อยากดูเต็มๆก็ตามไป lilifilm ได้เลย พูดได้คำเดียวตลาด